โอ้นี่ไงพี่ๆครับตรงนี้ก็จะมีกระดูกด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นกระดูกของอะไรนะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นกระดูกคนนะครับคล้ายๆกระดูกคนเลยนะครับ
เหมือนกระดูกคนนะอย่าจับนะพี่แดนเหมือนเลยนะ
ใช่ไหมสม ใช่เข้ามาในนี้นะครับเจออะไรเนี่ยห้ามจับเลยนะครับ
เราอย่าไปจับมันนะ
อุ้ยทุกคนครับตรงนี้มี พระพุทธรูปด้วยนะครับไม่รู้ว่าใคร เอามาวางไว้นะครับ
ไหนพี่แดน
นี่ไงข้างบนเนี่ย มาตรงนี้ผม เหมือนจะเจอกับ อะไรบางอย่างนะครับน่าจะมาทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ มีดอกไม้มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะ คิดว่าน่าจะมาจุดเทียนนะครับ มาทำพิธีอะไรสักอย่างนะใช่น่าจะทำพิธีมาไหว้มาขออะไรนะครับผม ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับตั้งแต่เข้าไปเจอกระดูกเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะมี สายตาเนี่ยจ้องมองเราตลอดเลยนะครับ ที่นี่ของจริงว่ะสม ไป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  ไปไปรีบสตาร์ทรถเร็วๆ สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาและ FC ทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ The Jungle Boy นะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวอาณาจักรคนป่านะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะพาพี่ๆเนี่ยไปสำรวจถ้ำอีกแล้วนะครับและวันนี้เนี่ยเรามาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3คนนะครับผม นี่สม
สวัสดีครับผมจากช่องสอสมคนลุยป่านะครับ
ครับผมอันนี้ก็ ชื่อดานะครับผมเป็นคนในพื้นที่นะครับที่จะพาเราเนี่ยเข้าไปที่ถ้ำนะครับ เราก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์มาประมาณครึ่งทางนะครับผมอยู่จากถนนใหญ่เนี่ยขับมาประมาณ1 กิโลนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับผม
ไปพี่แดน
เดินมาถึงตีนเขานะครับทุกคนเราก็พบเจอกับกระสอบนะครับผมนี่ก็จะเป็นขี้ค้างคาวนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยเคยมาหากันนะครับ ต้องบอกว่าชาวบ้านเนี่ยมาหาขี้ค้างคาวนะครับเขาขุดขี้ค้างคาวแล้วเขาก็พบเจอกับพวกสมบัตินะครับพวก แก้วหรือว่าถ้วยนะครับที่เป็นของเก่านะครับเขาก็เลยทิ้ง ขี้ค้างคาวหมดเลยนะครับแล้วก็เขาเนี่ยมาขุดสมบัติกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าคนที่ขุดไปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้เลยนะครับผมหลังจากที่กลับไปนะครับ โดนเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยไปทวงคืนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ได้อีกไกลไหม
อีกสายครับ
อีกไกลเหรอ โอเคนะครับผม ไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปเรื่อยๆ พี่ๆครับ ระหว่างทางที่เราเดินนะครับก็จะมีแต่ กระสอบทั้งหมดเลยนะครับนี่ โอ้โหเขามาขุดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะพี่ๆครับ แล้วบอกว่าเดินขึ้นไปอีกไม่ไกลแล้วนะครับผม นี่ข้างบนนี่ก็ถึงแล้วนะครับ ล้ม ตอนนี้นะครับเราทั้ง3คนนะครับก็ได้มาถึงที่ถ้ำแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยว ไปดูนะครับว่าถ้ำเนี่ย มีลักษณะแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ไหว้แล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าขอ สิ่งที่ดูแลที่นี่นะครับผม ข้างในเนี่ยมืดมากๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ดูค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับพี่ๆครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่มา ขุดหรือว่ามาหาสมบัตินะครับ ผมแค่จะมาถ่ายเฉยๆนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ขอเจ้าที่เจ้าทาง ขอ ผู้ที่ดูแลที่นี่นะครับขอแล้วนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่ จะมาหาสมบัติหรือว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับผมแค่จะมาถ่ายรายการเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปสำรวจข้างในถ้ำกันเลยนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาไฟฉายออกมาก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวขอวางกระเป๋าก่อนนะครับ โอเคใช้ได้ ตอนนี้นะครับเรา3คนนะครับก็พร้อมที่จะเข้าไปสำรวจข้างในแล้วนะครับพี่ๆครับส่วนกระเป๋าหรือว่าข้าวของเนี่ยเราจะเก็บไว้ข้างนอกนะครับเราจะเอาแค่ไฟฉายนะครับเข้าไปนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปเลยสมไป
เดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวให้ด้านนำทางดีกว่า นะครับผม นี่นะครับข้างหน้าผมเนี่ยก็จะมีทางเข้าไปข้างในอีกนะครับ ดาก็กำลัง นำทางเราไปนะครับผม นี่นะครับพี่ๆครับเดินตรงมาตรงนี้นะครับก็จะมีทางเข้าไปอีกนะครับ นี่ทางเข้าไปเนี่ยลึกลึกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลึกไหมดะ อ๋ออยู่แค่ตรงนี้นะนี่ครับ นี่ก็จะเป็นร่องรอยของกัน ที่ชาวบ้านเนี่ยมาขุดสมบัติกันนะครับ นี่ด้ามจอบเนี่ยยังมีอยู่เลยนะครับผมข้างล่างเนี่ย โอ้ คือว่าขุดลงไปลึกมากๆเลยนะครับ อ๋อตรงนี้มันสุดแค่ตรงนี้เนี่ย
มีปุ้งกี่ด้วยมีน้ำจอก
นี่นะครับผม มี
ปุ้งกี่
ครับมีทั้งบุ้งกี่มีทั้งเนี่ย ด้ามจอบนะครับ โอ้ตรงนี้ก็มี รากของต้นทรายนะครับผม เราไปข้างนอกดีกว่าไป เดี๋ยวลองไปดูสำรวจที่อื่นดูนะครับผม ตอนนี้ผมต้องบอกว่ากล้องผมเนี่ยใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ผมเนี่ยต้องใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายตลอดเลยนะครับพี่ๆครับ ฝั่งนี้ โอ้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ถ่ายพี่ๆดูนะครับ โอ้โหตรงนี้ก็เป็น รอยขุดแบบลงไปลึกมากๆเลยนะครับ ผม ไม่สามารถจะเดินไปได้แล้วนะครับพี่ๆครับคือว่า
ลึกไหมพี่แดน
ลึก คือว่าต้องระวังนะครับผม ถ้าตกลงไปเนี่ย คิดว่าน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ นี่ลึกมากๆเลยนะครับข้างล่างเนี่ยมืดเลยนะครับทุกคน ส่วนฝั่งนู้นครับก็จะมีช่อง สว่างๆอยู่นะครับผม โอ้นี่ไงพี่ๆครับตรงนี้ก็จะมีกระดูกด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นกระดูกของอะไรนะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นกระดูกคนนะครับคล้ายๆกระดูกคนเลยนะครับ
เหมือนกระดูกคนนะอย่าจับนะพี่แดนเหมือนเลยนะ
ใช่ไหมสม ใช่เข้ามาในนี้นะครับเจออะไรเนี่ยห้ามจับเลยนะครับ
เราอย่าไปจับมันนะ
คือเราไม่แน่ใจนะครับมันคืออะไรแต่ว่า ดูจากกระดูกแล้วนะครับน่าจะเป็นกระดูกคนนะครับ
เหมือนคนครับ
นี่นะครับเป็นเศษอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน อุ้ยทุกคนครับตรงนี้มี พระพุทธรูปด้วยนะครับไม่รู้ว่าใคร เอามาวางไว้นะครับ
ไหนพี่แดน
นี่ไงข้างบนเนี่ย
อ๋อ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะ
ใช่มีพระพุทธรูปด้วย คือตอนนี้เนี่ยมีน้ำหยดลงมาตลอดเลยนะครับ มีน้ำเนี่ยหยดลงมาตลอดเลยนะครับพี่ๆครับ ต้องระวังฝนตกนะครับถ้าฝนตกเนี่ยเราต้องรีบออกจากถ้ำเลยนะครับเพราะว่า ในถ้ำเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยคิดว่า น้ำน่าจะท่วมนะครับ เอ๊ะฝนก็ไม่ตกน้ำมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ พอยัง ออกไปยัง นี่นะครับพี่ๆครับ มาตรงนี้ผมเหมือนจะเจอกับอะไรบางอย่างนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นเครื่องเซ่นไหว้หรือว่าของที่คนมาขุดเนี่ยเขามาขอนะครับผม น่าจะมาทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ มีดอกไม้มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่ๆครับ นี่ครับมีเศษผ้าสีขาวนะครับ แล้วก็มีธูปนี่นะครับ ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ เขาน่าจะมาทำพิธีขอก่อนขุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปสำรวจข้างบนนี้ดูนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ มีอะไรน่าสนใจไหมนะครับอ๋อตรงนี้ก็สุดแค่ตรงนี้เองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นช่องนี่ไปพอแล้วมั้งดาวบอกว่าฝั่งนู้นมีอีกรูหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มีครับ
โอเค ก็เดี๋ยวให้ด้าเนี่ยพาไป สมข้างในมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรนะ
เข้าไปลึกไหมตรงเนี้ย
เข้าไปแค่ตรงนี้พี่ดา
โอ้นี่นะครับผม คือแบบขุดกันแบบขุดจริง ๆ เลยนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูอีกรูหนึ่งก็แล้วกัน พี่ได้ยินเสียงกระรอกไหมครับ กระรอกเนี่ย คล้ายๆกับว่าจะนินทาเรานะครับผม คือพ่อผมบอกว่ากระรอกเนี่ยสามารถนินทาเราได้นะครับ ไปได้นำทางไปเลย ไปทางไหน
นี่
โอเค ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับทุกคน ต้องบอกว่าตอนนี้กล้องโปรผมเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับ ผมเนี่ยต้องใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับ อาจจะสั่นแล้วก็เสียงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอ้นี่ครับพี่ๆครับผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะคิดว่าน่าจะมาจุดเทียนนะครับ มาทำพิธีอะไรสักอย่างนะ ใช่ น่าจะทำพิธีมาไหว้มาขออะไรนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะรอ
โอ้โหชุน
เอ้ยไม่เยอะไม่ไหนไม่เยอะ
อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับพี่ๆครับ ต้องขออภัยนะครับผม
วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูอีกรูหนึ่ง
ใช่ มันมีรูถ้ำอีกรูหนึ่งอะด้าบอกมานะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่นะครับผม ใช่ไหมด้าตรงนี้ใช่ไหมโอ้
ตรงนี้นะครับทุกคน
โอ้ ทำไมรู้สึกขาสั่นๆยังไงก็ไม่รู้
ผมก็รู้สึกว่าสั่นๆนะพี่แดง
นี่นะครับผม ตรงนี้มีรู มีช่องเข้าไปด้วยนะครับไม่รู้ว่า เข้าไปลึกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมาดูก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ปิ่นโตนะครับ น่าจะใช้ ในการขุดสมบัตินะครับ
ถ้าคุณว่าป้าจะเข้าลึกหรือเปล่า
สังเกตเห็นอะไรบ้างไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นปิ่นโตนะครับ
โอ้นี่ก็จะเป็น เปลือกหอยนะครับ
ตัวแล้วพี่แดนนะ
นิดหน่อย โอ้ข้างล่างนี่มี ช่องลึกนี่ตรงเนี้ย โอ้ทุกคนครับข้างล่างเนี่ย โอ้โห ขุดกันแบบ เป็นแบบ ห้องโถงใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่านะ ผมก็ถ่ายได้แค่นี้นะครับ ไหนๆลองส่องลงไปดิเห็นปะ ทำไมมันมืดๆยังไงไม่รู้ นี่นะครับ คือความลึกเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตรได้เลยนะครับผม เข้าไปลึกมาก นี่ตรงนี้ก็จะมีบันไดนะครับบันไดเก่าๆนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยผุพังไปแล้วนะครับไม่สามารถลงไปได้นะทุกคนถ้าลงไปได้เนี่ยผมก็จะลงไปถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็สุดแค่ตรงนี้นะครับพี่ๆครับ สุดแค่ตรงนี้นะครับผม ไม่มีทางไปข้างหน้าแล้วนะครับไม่มีทางไปต่อแล้วนะครับ นี่นะครับหินตรงนี้คล้ายๆกับ พระพุทธรูปเลยนะครับผม ข้างบนก็มีช่องนะครับผม มีช่องที่จะเข้าไปนะครับ
โอเค เป็นไงน่ากลัวมากเลย
เดี๋ยวเราลงไปดูอีกรูหนึ่งไหมจ๊ะ ที่เข้าไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเข้าไปดูข้างในดูนะครับ
นี่ช่องที่เมื่อกี้เรามาดูนะครับผม
ข้างบนนี้ก็จะคล้ายๆจะเป็นหินย้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เหมือนหินย้อยเลยนะครับ โอเค โหแบบขุดกันแบบ ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับตรงไหนที่สามารถขุดได้เนี่ยเขาขุดกันแบบโอ้ ตอนนี้ผม
ในถ้ำก็จะมี
เจอหินก้อนหนึ่งนะครับพี่ๆครับ
ชาวบ้านทุกวันเลย
สีจะออกม่วงๆนะครับแต่ว่าผมจะไม่จับจะไม่แตะนะครับผม ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเนี่ยทุกคน คือมัน ดูเหมือน เป็นหินอะไรสักอย่างนะครับมันสีมันออกม่วงๆนะทุกคน โอ้ช่องก็เล็ก ร้อนก็ร้อนด้วยนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน เขาขุดกันทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับ ตรงไหนที่สามารถขุดได้เนี่ย ขุดกันแบบ
เปิดตรงนี้เราก็จะ สมบัติเลย
ไอ้นี่คืออะไรไม่รู้
เมื่อสว่าง
นี่นะครับทุกคนเห็นไหมมันสว่างสว่างเนี่ยข้างในเนี่ย เห็นไหมครับนี่เห็นไหมถ้าถ่ายใกล้ๆเห็น ถ้าถ่ายไกลๆไม่เห็น เห็นไหมทุกคน นี่นะครับ ตรงนี้ก็
นี่ผมดูเหมือนเดิมนะครับ
คล้ายๆกับ
น่าจะใช่
ที่พักนะครับผม คือต้องบอกว่าจุด ถ้ำที่เรามาสำรวจเนี่ย คนสมัยก่อนนะครับเคยมาลี้ภัยนะครับสงครามโลกครั้งที่สองนะทุกคนเขามาลี้ภัยที่นี่นะครับผม คือ ยังมีสมบัติหลงเหลือไว้เยอะนะครับชาวบ้านเนี่ย ที่เขามา ที่มาขุดขี้ค้างคาวเนี่ยเขาก็มาพบเจอกับสมบัตินะครับ เขามาขุดจนแบบไม่น่าจะเหลือแล้วนะผมว่า อ๋อนี่ครับทุกคนตรงนี้ก็คล้ายๆกับ ชั้นวางของนะผมดูแล้วลักษณะคล้ายไม้นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นฟอสซิลแล้วนะครับผม กลายเป็นหินแล้วนะครับ น่าจะเป็นชั้นวางของนะครับ นี่ คือ ช่องเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับไม่รู้ทางไหนทางไหนนะครับผม เดี๋ยว
ห้องเล็กๆนิดๆหน่อยๆครับทุกคน
เราจะขึ้นไปสำรวจข้างบนดูนะครับ
ข้างบนยังขึ้นได้ครับ
ทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องโถงอีกห้องหนึ่งนะครับ โอ้ตอนนี้ร้อนอบอ้าวมากเลย ตอนนี้ก็เป็นห้องโถงอีกห้องหนึ่ง ตรงนี้จุดตรงนี้ก็มีการขุดนะครับร่องรอยการขุดเนี่ย ขุดหินออกมาเป็นลูกๆเลยนะครับผม โอ้ตอนนี้รู้สึกร้อนมากๆเลยนะทุกคน ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นรอยขุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี รากของ ต้นไทรนะครับนี่ ลงมาถึงข้างล่างนี่เลยนะครับ ออกไปดีกว่ามั้งตอนนี้มืดแล้วอะ
สมบัติ ทุกที่
โอ้ร้อนมากๆเลยอากาศไม่ค่อยถ่ายเทเท่าไหร่เลยข้างในเนี่ย
หายใจไม่ออกตอนนี้
ใช่หายใจไม่ค่อยออกเลยไปออกไปก่อนดีกว่า ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย
รักต้นตาย
ตอนนี้น่าจะประมาณ 6:30แล้วนะครับพี่ๆครับใกล้มืดแล้วนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหินย้อย
เฮ้ยพี่แจ๊ค
นี่ครับผมเป็นหินย้อยนะครับตรงนี้ คือมันมีอะไรสว่างวิบวับวิบวับด้วยนะครับ เหมือนคล้ายๆกับกากเพชรอะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม มันสว่างสว่างเห็นไหม คล้ายๆกับกากเพชรเลยนะครับนี่
ลองจับดูไหม
เป็นหินย้อยนะทุกคน มันคือหินย้อยนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมสว่างสว่างเนี่ย
เอาไปเลยไปเลยมาไป
โอ้ ร้อนจัดเลย
ร้อน
ไปออกไปดีกว่าไปก่อนที่จะมืดเพราะว่า
เผาอยู่ไหน
นี่ทางออกทางนี้ ไปดิ คนนำทางนี่จำทางไม่ได้ละ คือต้องบอกว่า อ๋อ
มันอยู่ขนาดนี้
ใช่
ทางนี้สับสนมากเลยครับทุกคน
คือช่องมันเยอะนะครับคือเข้ามาเนี่ยต้องระวังนะต้องจำทางให้ดีๆนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยอาจจะหลงไปทางอื่นได้นะครับ
ทางให้ดีๆนะครับ ข้างในร้อนมากเลยครับทุกคน
ร้อนร้อนจัดเลย หิวน้ำมากเลยตอนเนี้ย เนี่ยทุกคน ตรงนี้มีแมงมุมนะครับ แมงมุมอะไรก็ไม่รู้ ออกไปดีกว่าหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ ใกล้มืดแล้วนะทุกคน ดู ร้อน ร้อนแล้วก็เหนื่อยมากเนี่ย มีอะไรไหมข้างในอะ ไป เรา ออกมาข้างนอกดีกว่า รู้สึกไม่ค่อยดีอะ ครับ ตอนนี้นะครับ เราทั้งสามคนเนี่ยเดินออกมาจากถ้ำแล้วนะครับผม ทีแรกเนี่ยผมว่าจะมานอนที่นี่นะครับ แต่ว่าผมจะไม่นอนแล้วนะครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่เข้าไปเจอกระดูกเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะมีสายตาเนี่ยจ้องมองเราตลอดเลยนะครับ กระดูกที่เราเห็นเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นกระดูกคนนะครับ ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ส่งไปถ่ายเนี่ย มันเป็นคล้ายๆกับกระดูกสะโพกนะครับ เป็นแผ่นกลมๆนะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้ไปถ่ายนะครับ ผมไม่เจอนะครับ แต่ว่าสมเนี่ยไปถ่ายมานะครับ ก็ไปดูที่ช่องของสมได้นะครับ คืนนี้เราจะออกจากป่าตรงนี้เลยนะครับผม ต้องบอกว่ากล้องผมเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เป็นไรไม่รู้ เข้าไปถ้ำทีไรนะครับ ถ่ายไม่ได้เลยนะครับ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ นี่ มันค้างนะครับ ตอนนี้มันค้าง นี่ ข้างหน้าเนี่ย นี่เห็นไหมพี่ๆครับ ค้างเลย สองรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่ตรงที่ผมถ่ายทีแรก คลิปแรกนะครับผม ตรงนั้นก็ค้าง ตรงนี้ก็ค้างนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับ โอ้ นี่เราก็รีบวิ่งออกมากันเลยนะครับผม
ไปพี่แดนกลับ
หิวก็หิวน้ำด้วย แล้วก็ร้อนด้วย
มืดแล้ว
ไป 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 กลับดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้ว ที่นี่ของจริงว่ะสม ไป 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 รีบสตาร์ทรถเร็วๆ โอเคนะครับพี่ๆครับ ขอกลับก่อนนะครับผม